หลังจากที่ปลูกกระเจียวนะครับ กระเจียวป่า นะครับนี่ครับตาม ใต้ต้นน้อยหนาใต้ต้นกล้วยเสร็จแล้วอันนี้เป็นต้นครับ พอต้นหมดนะครับ ผมก็จะมาปลูกแบบเป็นหัวครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เป็นหัวครับ ก็บริเวณร่องนี้ครับ ตรงนี้นี่จะปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วย ไล่ยาวไปเลยนะครับ ตรงนี้จะปลูกกล้วย แล้วด้านบนนี้ก็จะเป็น นี่ครับเง่ากระเจียว ได้มาละเป็นแบบนี้ครับ ในหลุมก็จะฝังเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไม่ได้ยากครับเป็นแบบง่ายๆนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมาก ตามที่เห็นแบบนี้ครับ เป็นเง่าแบบนี้นี่ซื้อมาครับโลละเฮียโอเขาขายอยู่ที่โลละ150 บาท แต่ถ้ารวมจัดส่งก็อยู่ที่ประมาณสัก200ขนาดนี้สามารถที่จะปลูกได้ 4-5 ต้นเลยครับนี่ แบบนี้ครับ ก็ฝังลงไปใส่ลงไปในดินแล้วก็แค่นี้ครับ ขนาดนี้แล้วก็ฝังลงไปอีก ไปเรื่อยๆครับจิ้มลงไปเลยก็ได้ครับนี่เราขุดเป็น รูปแบบของพรวนดินไปแล้วครับจิ้มลงไปเลย คล้ายๆกับการปลูกอ้อยนะครับ หักประมาณ ข้อมือนะครับ จิ้มลงไปเลย ถัดจากนั้นตรงนี้ก็จะปลูกกล้วยครับปลูกกล้วย เป็นแนวยาวไล่ไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงฝั่งด้านนู้นปลูกกล้วย พอข้างบนเป็นกล้วยข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของ กระเจียวป่านะครับก็จะเป็นหัว ก็จะได้ช่วงที่เรียกว่ามันเป็นแบบต้นฤดูฝนเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บ กระเจียวกันนะครับพอปลูกเริ่มต้นมันอาจจะรู้สึกว่ามัน อาจจะบางๆหน่อยแต่หลังจากที่ผ่านไปสักปี2ปี เดี๋ยวมันก็จะหนาขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่เราจะ หาพืชป่าครับมาปลูกผสมผสานกันไป อนุรักษ์ไว้ให้ยังคงอยู่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ง่ายๆ โอเคครับผมเดี๋ยวปลูกให้เสร็จนะครับเย็นนี้ นะครับปลูกเสร็จก็จะเอากล้วยเอาอะไรมาปลูกลงไป โอเคครับผมก็ลองไปหามาปลูกดูกันนะครับแล้วก็รอติดตามว่าท้ายที่สุดแล้ว นะครับปีหน้าจะเป็นอย่างไร ลองจินตนาการปีหน้าถ้ามันขึ้นเนี่ยโอ้โห พึบยาวเลยครับจากนี่ไปถึงนู่นเลยครับนู่น ข้างบนก็จะมีดอกกระเจียวนะครับโอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ